ค่ะคุณผู้ชมเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางจัดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน 2568 โดยมีนางณัชชามีจันทร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางพร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 หัวหน้าศูนย์ราชการและประชาชนร่วมกิจกรรมที่อาคารศูนย์นันทนาการสร้างสรรค์โฮงละกรเทศบาลนครลำปาง
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและคณะค่ะได้เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่และผู้บริจาคโลหิต ดวงตาและอวัยวะ พร้อมกล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือและต่อชีวิตให้แก่เพื่อนมนุษย์ และจัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอต่อความต้องการของผู้ป่วย อีกทั้งยังสามารถช่วยเหลือผู้ที่สูญเสียอวัยวะ ให้สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ค่ะ
พร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมทำความดีบริจาคโลหิตช่วยเหลือผู้ป่วยในโครงการ 70 พรรษา 70 ล้านซีซีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรับพระผงหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสำหรับผู้บริจาคโลหิตครบ 2 ครั้งระหว่างวันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคม 2568มีจำนวนจำกัดค่ะสามารถนำบัตรผู้บริจาคโลหิตติดต่อรับที่ห้องรับบริจาคโลหิตอาคารพระสงฆ์พระพาดโรงพยาบาลลำปางค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่